กับพี่โต้งก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานก็เป็นอีกหนึ่ง magazine ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในฮ่องกงครับผมก็หวังว่า คนไทยจะได้เห็น สื่อเล่มนี้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
เป็นนิตยสารไลฟ์สไตล์แฟชั่นใช่ไหมคะ
เป็นทั้งแฟชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็มี art ผสมด้วยครับ
ความน่าสนใจของ magazine เล่มนี้เป็นยังไงบ้าง
แน่นอนว่าทีมไทยแต่ละคนที่ทำงานอยู่ในนี้สุดยอดทั้งนั้นครับผมแล้วก็ตัวคอนเทนต์ต่างๆที่เราจะได้เห็นการผสมอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยก็คือทั้งแฟชั่นด้วยมีไลฟ์สไตล์ผสมด้วยมี travel ด้วยมี food ด้วยมี art ด้วยก็คือเป็นการรวมหลากหลายแบบเข้ามาและพี่โต้งเขาก็ confirm เลยว่าหนังสือเขาสวยแน่นอน <laughs> ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
เราจะได้เห็นเวอร์ชันไทยเมื่อไหร่
ก็ตัวเล่มแรกเนี่ยจะปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผมก็รอติดตามกันได้เลยครับ
น่าจะถูกอกถูกใจแฟชั่นสายไลฟ์สไตล์บ้านเราเนาะ
สายแฟชั่นสายไลฟ์สไตล์ชอบแน่นอนครับผม
แต่เขาดังมากใช่ไหมฮ่องกงเล่มเนี้ย
ดังมากนะดังมากเลยนะจริงๆ
คุณพอจะมีโอกาสได้เคยเห็นหน้าตาเขา
ก็ดาวิกาก็เพิ่งไปถ่ายมา ก็น่าจะได้เห็นกันบ้างแล้วครับ
ฝากติดตามเนาะนิตยสารวางแผน
แล้วก็ฝากนิตยสารนะครับผม #Legend ครับก็เล่มแรกจะปล่อยเร็วๆนี้ก็หวังว่าจะได้ถ่ายกันสักปกนะ
ถ่ายกับใครเอ่ย
คนเดียวก็ได้ <laughs> ต้องถามว่าถ่ายกับแบรนด์อะไร ครับผม
ถามเรื่องแฟนมีที่บราซิล
ครับ
เป็นยังไงบ้างพิเศษยังไงบ้าง
ก็ สนุกมากๆครับก็เราก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปบราซิลแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไปอเมริกาใต้ด้วยครับผมก็รู้สึกว่า enjoy มากๆแล้วก็เหมือนแฟนๆที่นู่นเนี่ยก็จะมี energy เหมือนเวลาร้องเพลงอะไรไปก็ช่วยกันร้องหรือว่าแบบคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ช่วยกันเฮอะไรเงี้ยครับแล้วก็อย่างบราซิลเนี่ยแฟนๆสายเต้นกันทั้งนั้นเวลา on stage มาก็จะแบบเป็นเขาเนี่ยแหละที่ชวนผมเต้น
เฮ้ยเขาร้องได้เขาร้องเพลงตามเราได้ด้วย
ร้องเพลงตามได้ครับก็คือเพลงที่เอาไปร้องที่นู่นเนี่ยก็จะมีทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลด้วยครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยแฟนๆที่นู่นก็จะติดตาม TikTok อยู่แล้วว่าคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok ของบราซิลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทุกคนเต้นได้ทุกเพลงเลยอ่ะผมงงมากเลยอ่ะเต้นเก่งมากคนที่นู่น
เราประทับใจเลย ไปด้วย
ไปด้วยเป็นทั้งแขกรับเชิญแล้วก็เป็นผู้จัดการพิเศษแล้วกันครับผม ผู้จัดการชีวิต <laughs> ก็ติดตามไปด้วยตุนไปด้วยครับผม
ตุนไปด้วย moment พิเศษบนเวทีมีอะไรบ้างในงานเล่าให้ฟังหน่อย
moment ภายในงานเหรอครับ
นิวตุลอ่ะ
คือความรู้สึกเดียวที่จำได้คือความเหนื่อยครับผมเพราะว่าเขาให้คือตามคอนเทนต์คือเขาจะให้ผมอะ เหมือนตุนขี่หลังผมแล้วให้ผม squat โดยที่มีตุนอยู่ข้างหลัง ทุกคนเหนื่อยมากจริง
อันนี้อยากบอกคุณใช่ไหม
ๆก็ครับ <laughs> ทำได้แน่นอนครับผมแฟนๆก็ชอบ
ปกติแบกหลังบ่อยไหมปกติแบกบ่อยไหม
ใช่นะครับ
ปกติให้แบกขึ้นหลังบ่อยไหม
อ๋อแบกขึ้นหลังบ่อยไหมก็มีบ้าง เลยได้ซ้อมมาก่อน
แต่ก็ประทับใจแต่ก็ประทับ
ใช่ครับผมเพราะว่าเหมือนการที่เราจากกรุงเทพเนี่ยไปเซาเปาโลใช้เวลาเดินทางถ้ารวมบินอย่างเดียวประมาณ 23 ชั่วโมงได้ครับยังไม่รวม transfer ด้วย transfer ก็เป็นวันเลยก็เหมือนเราหายไป 2 วันไป 2 วันกลับหายไปเกือบทั้งอาทิตย์แล้วอ่ะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราขอใช้เวลาในการแบบ ตระเวนท่องเที่ยวภายในอเมริกาใต้เพิ่มด้วยก็มีโอกาสได้ไปอาจากซาเปาโลจากซาเปาโลเนี่ยได้ไปริโอต่อ แล้วก็ไปบัวโนสไอเรสที่อาร์เจนตินา แล้วก็ไปลาปาสกับอูยูนีที่โบลิเวียด้วยครับผม แล้วก็ค่อยกลับมาที่ไทย
คุ้มอยู่นะไปรอบเนี้ย
ก็กลุ่มครับ <laughs> ชอบมากเลยอ่ะ
จะมีรูปน่ารักน่ารักออกมาให้ดูเรื่อยๆไหมอาทิตย์เนี้ย
ก็เหมือนก็จะทยอยทยอยปล่อยครับผม อย่างที่ปล่อยไปแล้วก็จะเป็นรูปอูยูนีเป็น Salt Lake ที่โบลิเวียครับ ก็จะเป็นเหมือน ถ้าทุกคนได้เห็นเนี่ยจะเป็นทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุด แล้วพอเหมือนมีอ่างน้ำเขาเรียกว่าไงนะ มีน้ำขัง มันจะสะท้อนมันเป็นกระจกเลยครับผม สวยมากสวยมาก อยากให้ทุกคนได้ลองไปดู แต่จะไปยากนิดหนึ่ง
แต่ก็พักแค่แป๊บเดียวก็จะไปญี่ปุ่นไปไหน
เดี๋ยว
ตุลาเดือนตุลา
อ๋อเดี๋ยวตุลาจะมี fan meeting ที่ญี่ปุ่นครับผม ก็เว้นเดือนนี้ไปแต่ว่าของเดือนนี้ก็เพิ่งไปงานที่เกาหลีมาเอ้า แสงหายก็เพิ่งไปงานที่เกาหลีมาครับเพิ่งกลับมาเมื่อวาน แล้วก็มางานวันนี้แล้วเดี๋ยวช่วงกลางเดือนจะมีไปมิลานด้วยครับ
เรียกว่าบินต่างประเทศแบบ
ฉ่ำเลยฉ่ำเลย
แล้วปลายเดือนก็มีไปอีกประเทศหนึ่งด้วยแต่ว่ายังไม่ได้บอกทุกคนเดี๋ยวรอ ก็อยู่ไทยประมาณแบบ week หนึ่งมั้ง
อันนี้งานอินเตอร์เยอะมากเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะงานอินเตอร์มันเข้ามาแบบเยอะขนาด
ก็ดีใจครับดีใจที่เห็นต่างชาติก็เห็น potential ของคนไทย แล้วก็ดีใจมากๆที่เหมือนเราได้มีโอกาสไปหลากหลายที่ได้ไปเรียนรู้เรื่องเหมือนวัฒนธรรมของแต่ละประเทศของแต่ละที่เรียนรู้เรื่อง history ของเขาอาหารการกินเป็นยังไงบ้างครับผม
ยังบินบ่อยๆอย่างนี้เรากลัวในเรื่องปัญหาของสุขภาพบ้างไหมคะ
คือเคยมีปัญหาไปตอนช่วงกุมภาครับมีก่อนตอนที่ไปมิลานเนี่ยแหละครับผมเหมือนก่อนหน้าไปนิวยอร์กมาก่อนแล้วก็ไปมิลานต่อก่อนไปงานอะผมเลือดกำเดาไหล2 ชั่วโมงเลย แล้วแบบเกือบไปงานไม่ได้แล้วแต่ก็ไปได้แต่พอหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าเรามาโฟกัสเรื่องการดูแลตัวเองมากขึ้นระหว่างการเดินทางก่อนการเดินทางแล้วก็ตอนที่อยู่ที่นู่นด้วยก็รู้สึกว่าเหมือนสามารถ manage ได้แล้วครับไม่มีปัญหาอะไร
คิวต่างประเทศคิวต่างประเทศเราถึงสิ้นปีเลยไหม
อะไรนะครับ
คิวที่จะไปงานต่างประเทศอ่ะ
คิวต่างประเทศอะตอนนี้มีทั้งตุลา
ยาว
พฤศจิกาไม่แน่ใจแต่เหมือนมีธันวาอีกครับผมแต่ว่าก็คือมีอีก plan หนึ่งที่ ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือช่วงปลายตุลาต้นพฤศจิกาตั้งใจจะบวช ก็เลยจะบอกทุกคนว่าอ่ะหลังจากที่สึกมาเนี่ยหัวจะเหม่งหน่อยนะ <laughs> ถ้าไปงานไหนก็อาจจะหัวเหม่งอ๋อพฤศจิกามีคิวแล้วครับผมนะครับ
อันนี้เริ่มเคลียร์งานแล้วหรือยังคะ
ก็พยายามส่วนใหญ่จะเป็นเคลียร์เรื่องการแสดงมากกว่าครับเพราะว่าเหมือนเวลาถ่ายละครถ่ายซีรีส์หรือหนังก็แล้วแต่เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลานานถ้าสมมุติว่าเราถ่ายเสร็จปุ๊บหัวเหม่งปั๊บกลับมาถ่ายต่อต้องใส่วิกก็อาจจะลำบากเขาหน่อย
มันก็จะไปเยอะใช่ไหม
อันนี้เราได้เลิกวันเป็นที่เรียบร้อย
ก็กำลังหาอยู่ครับผมแต่ว่าก็น่าจะช่วงปลายตุลาเนี่ยแหละครับ
อันนี้บวชในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดอะคะ
ก็น่าจะมีทั้งกรุงเทพด้วยและต่างจังหวัดด้วยครับ
อ๋อมารวม
ก็อยากจะลองไปวัดป่าด้วย
เราตั้งใจบวช
ตั้งใจก็ตอนนี้มัน minimum ก็14วันแล้วมั้งครับก็น่าจะไม่น้อยกว่านั้น
อันนี้เป็นความตั้งใจที่บวชให้กับ คุณแม่หรือบวช
ก็ อยากจะบวชให้กับเหมือน เรียกว่ายังไงดีเหมือนความรู้สึกของเราคือถ้าเราไม่ได้บวชตอนเนี้ย ไม่แน่ว่าตอนโตไปแล้ว แก่กว่านี้แล้วอาจจะไม่ได้บวชแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากทำให้ที่บ้านให้ครอบครัวให้กับทุกๆคนที่เราได้ประสบพบเจอมาแล้วก็ เหมือนเป็นครั้ง ในชีวิตนะครับ
อันนี้คือเตรียมตัวยังไงบ้าง คะเตรียมพร้อมของตัวเอง
ก็ช่วง ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาค่อนข้างเยอะทั้งศาสนาพุทธเองแล้วก็ศาสนาอื่นๆด้วย แล้วก็พยายามแบบฝึกจิตฝึกใจ ให้มีความนิ่งมากขึ้นฝึกสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มีเวลาท่องใช่ไหมฮะ
สวดบทสวดมนต์หนักต้องบางคนต้องท่องนานมากนะ
ก็ได้ยินมาว่าก็ต้อง
ต้องท่องยาวนะ
fluent เรื่องบทนี้เหมือนกัน <laughs> ใช่ได้ยินมาว่ายากมากเลยครับก็พยายามอยู่ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องหนังบ้างกับพี่อนันดาเป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่า
ก็เรื่อง Replace Me ครับก็เป็น horror เรื่องแรกของผมเลยแล้วก็เป็นหนังโรงเรื่องแรกด้วยแบบจริงจังมากๆแล้วพอได้เจอกับพี่อนันดาด้วยก็เหมือนเราแบบคือกองนี้เหมือนผมไปเรียนนะครับทุกคนเหมือนเป็นครูหมดเลยทุกคนเป็นคนที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีความสามารถมากในวงการก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนร่วมในหนังเรื่องนี้ครับผม
เหมือนเป็นฝันเราเองไหมเหมือนเป็นฝันเราเลยไหมที่แบบ
โอ้เป็นฝันเลยนะการที่ได้เล่นหนังแล้วเล่นเรื่องแรกกับพี่อนันดาด้วยก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจมากๆเลย อยากเล่นครับเพราะว่าตัวตอนที่ได้บทมาเนี่ย เรื่อง part เนื้อเรื่องกับตัวละครค่อนข้างยากมากๆแล้วพอนึกถึงเทคนิคการถ่ายทำแล้วก็ยากมากๆแล้วตอนถ่ายจริงก็ยากมากๆจริงๆ <laughs> เนี่ยเป็นแผลเลยอ่ะ
โอ้ยลงคือลง
ผิดคิวเหรอหรือว่ายังไง
เนื้อ
เกิดจากอะไร
เหมือนไม่มีต้องใช้สลิงอะไรพวกนี้ครับแล้วมันไปโดนอะไรเงี้ย
เอาล่ะ spoil เพิ่มกันนิดนึงนะ
spoil เพิ่มได้ไหมว่าแบบเอ้ยเราเล่นเป็นอะไรยังไง
นิ้วเกือบแหว่งแล้วอะ
spoil ได้มากแค่
<laughs>
spoil เพิ่มอะไรได้มาก
ไหน
ก็จะมีเรื่องอันแน่นอนว่าพอคือบอกไปแล้วว่าเป็นหนังผีใช่ไหมครับผม ก็จะเป็นหนังผีที่น่ากลัวครับ
จะได้เห็นกันเมื่อไหร่
<laughs>
ได้ดูเมื่อไหร่ได้ดูเมื่อไหร่
คิดว่าน่าจะได้ดูช่วงต้นต้นปีหน้าครับผมเพราะว่ามันจะมีทั้งเรื่อง post production เยอะมาก ทั้งเรื่องการ CG ต่างๆ มีการถ่ายกับ green มีการ action ด้วย แล้วก็มีทั้งถ้าทุกคนได้ติดตามก็อาจจะเห็นว่ามีทั้ง part ปัจจุบันด้วยอดีตด้วย ก็จะมีเล่นพีเรียดด้วยครับผม
แต่ว่าต้องเตรียมตัวหนักมากกับเรื่องนี้เลย
หนักมากๆ ต้องลดน้ำหนักด้วยครับผม แล้วก็ เหมือนตัว character เนี่ย ด้วยความที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆเลยต้องใช้เวลาเวิร์กช็อปเยอะ ต้องเวิร์กช็อปทั้งเดี่ยว แล้วก็เวิร์กช็อปกับพี่อนันดาเยอะเหมือนกัน
คืออนันดาก็จะเป็นสายนี้เลยเป็นตัวพ่อสายนี้เลยพอเราได้ทำงานกับเขาเออเป็นยังไงบ้าง
สบายสบายเลยอะเขาทำการบ้านมาเยอะอะเราก็แบบก็เน้นถามเขาทำการบ้านเราไปด้วย แล้วก็เน้นถามแล้วก็เน้นคุยกับเขาครับผม ก็แล้วเวลาเล่นก็จะชอบยืนดู เออเขาเก่งไงเราก็รู้สึกว่าอยากเก็บเกี่ยว skill ของเขาว่าเทคนิคการถ่ายทำเขาเป็นยังไงบ้าง เทคนิคการแสดงเขาเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้วิชามาเยอะเลย
ก็หวังว่า
ฝากให้ติดตามแล้วกันเนาะหนังเรื่องนี้
<laughs> ก็ฝากติดตามด้วยครับผมเรื่อง Replace Me เป็นหนัง horror เรื่องแรกของผมเลย แล้วก็เล่นคู่กับพี่อนันดาเอเวอริงแฮมครับผม ก็คิดว่าน่าจะได้ดูช่วงต้นปีหน้าฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณนะลูก
ขอบพระคุณครับ อนุโมทนา
อนุโมทนาล่วงหน้า
ปลายตุลาใช่ไหมคะ
คิดว่าช่วงปลายตุลาครับ
15 วัน 14 วัน
น่าจะประมาณ14 14 วัน minimum ครับผม ยังไม่แน่ใจเลยครับ ก็
กล้องนี้จ้ะกล้องนี้นะนะกล้องนี้นะ
กล้องโทรศัพท์กล้องนี้นิดนึงหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่มิวกล้องนี้หน่อยนะ โอเคค่ะ
ตรงนี้หน่อยครับ